สวัสดีครับ จี เอ็ม artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ ต้องถูกใจนะ ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าคนที่รอของอยู่ หรือว่าคนที่รอโปรโมชั่นเติมเงินนะ เนื่องจากว่าในวันนี้เนี่ยเรามีทั้งโปรโมชั่นเติมเงินนะครับ แล้วก็ของเก่าที่กลับมา ต้องบอกว่าเป็นของที่ถามหากันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือปืน Evo Gun หรือว่าปืน Up Level นะ ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่สามของเรานะ ตัวแรกที่ออกมาคือ เอ เค Dragon นะครับ ตัวที่สองก็คืออ่า Megalodon Scar แล้วตัวที่สามก็คือ Cobra เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ ต้องบอกว่าก็เป็นปืนที่ ได้รับความนิยมมากๆนะสำหรับ เอ็ม พี สี่สิบ ในบ้านเรานะ เป็นปืนชาร์จอีกปืนหนึ่งที่ไว้วางใจได้นะครับ แล้วก็ กลับมารอบนี้ก็ไม่แพงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า เอ็ม พี สี่สิบ Cobra เนี่ยแต่ละขั้นเนี่ยอัพเราได้อะไรบ้างนะครับ ต้องบอกตรงๆแหละว่า Cobra เอ็ม พี สี่สิบ ก็เป็นปืน เอ็ม พี สี่สิบ ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้แหละครับนะก็ยังไม่มีตัวไหนดีกว่าตัวนี้นะครับ อยู่ไหนวะ เอส เอ็ม จี เอ็ม พี สี่สิบ อ่านะครับ อ่า เอ็ม พี สี่สิบ ตัวนี้นะครับ บวก damage สอง อัตราในการยิงหนึ่ง แล้วก็ลดความเร็วในการ reload นะ หลายๆคนอาจจะไปเทียบกับตัวอื่นว่า เอ๊ะ เอ็ม พี อาร์ มันมีตัวแบบตัวที่ใกล้เคียงกันอยู่หรือเปล่านะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ damage สอง อัตราการยิงหนึ่ง แล้วก็ลดระยะนะ ตัวนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีตัวนี้แล้วนะไม่อยากซื้อใหม่ก็แล้วแต่น้องนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าความเร็วในการ reload ที่ลดลงเนี่ยเทียบกับตัวระยะที่ลดลงอ่ะ การที่เราเสียความเร็วในการ reload มันดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าความเร็วในการ reload อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เท่าระยะนะ ระยะนี้มันจะมีผลกับการยิงให้เต็ม damage ก็คือแบบสมมติว่าปืนนี้ยิงได้สูงสุด ยี่สิบสาม หน่วย การที่เสียระยะไประยะที่เราจะยิงให้ได้ ยี่สิบสาม damage เนี่ยอาจจะลดลงนะทำให้เวลายิงสู้กันเนี่ย damage เราก็จะหายไปนะ ระยะมันก็เหมือนเป็น damage อย่างหนึ่งครับน้อง ยิ่งอยู่ เกินเกินระยะ ของปืนเนี่ยมันก็ทำให้ damage ตกนะ อีกตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างดีก็คือตัวนี้นะครับ บวก damage สองระยะหนึ่งลดความเร็วในการ reload ตัวนี้ก็เป็นอ่าตัว m e g o เอ็ม พี สี่สิบ ถ้าเกิดใครที่ งบน้อยนะก็ตัวนี้ก็ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ใครงบ มีนิดนึงก็ตัวนี้นะครับ เผลอๆแต่ความจริงพี่ว่าเผลอๆตัวนี้อาจจะแพงกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เอาเหอะจริงๆนะเอาเหอะจริงๆนะสำหรับตัวนี้เนี่ยจะมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่สองนะครับ ยี่สิบห้า กันยายนถึง สอง ตุลาคมนะก็มีระยะเวลาให้เราเก็บเงินกัน หนึ่งอาทิตย์เอ๊ะแปดวันแปดวันนะครับสำหรับครั้งนี้ แล้วก็ถ้าเกิดจบจากครั้งนี้ไปจะมาอีกไหมมาอีกแน่นอนนะครับ แต่ว่าอาจจะนานหรือไม่นานก็รอดูแล้วก็ ก็จะบอกว่าปืนอัพเลเวลทุกปืนนะกลับมาหมดแล้วนะครับน้องไม่มีปืนไหนที่เป็นปืนของ rare นะครับก็ใครอยากได้ตัวไหนก็รอต่อไปนะก็มีคนถามหาลูกซองมาเหมือนกันนะรอกันไปก่อน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก็มีคนถามหาทั้งๆที่เพิ่งออกไปก็รอกันไปก่อนนะทีนี้เรามาดูตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยตัว Cobra เอ็ม พี สี่สิบ ที่เลเวลหนึ่งนะจะบวก damage หนึ่งอัตราในการยิงหนึ่งแล้วก็ลดความเร็วในการ reload สอง ตัวนี้ก็ ยังไม่ดีที่สุดนะยังไม่ดีที่สุดแล้วก็โมเดลจะเป็นโมเดลใหม่ก็คือตัวนี้นะครับ ที่เลเวลสองนะครับตัวนี้จะได้แถบชื่อตอนสังหารนะกดให้ดูชึบนะมันจะขึ้นเป็นแบบโลโก้ Cobra มาข้างบน แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะเพิ่มเข้ามาคือความเร็วในการ reload ที่ตอนแรกลดไปสองจะเหลือลดหนึ่งนะครับแล้วก็ damage กับอัตราในการยิงเท่าเดิมนะก็ทำให้ปืนนี้ดีขึ้นมา ต่อมาที่เลเวลสามนะครับเลเวลสามจะเป็นโมเดลใหม่เฉยๆนะเพิ่มความสวยงามดูเป็นงูมากขึ้นนะนี่ เลเวลสี่นะครับเลเวลสี่เนี่ยจะเพิ่มเอฟเฟกต์ปะทะก็คือตอนที่เรายิงไปหาศัตรูนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์พวกนี้ขึ้นมาปังปังปังเนี่ยนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสถานะจะกลายเป็น เอ็ม พี สี่สิบ ที่ดีที่สุดในเกมนะครับก็บวกอัตราการยิงหนึ่ง damage สองลดความเร็วในการ reload หนึ่ง เอฟเฟกต์จะเหมือนเลเวลสามนะครับ แต่สถานะจะดีขึ้น ที่เลเวลห้านะเลเวลห้าเราจะได้เอฟเฟกต์สังหารคือตอนที่เรายิงศัตรูตายเนี่ยมันก็จะขึ้นงูขึ้นมานะครับแล้วก็ที่ปากกระบอกปืนนะครับจะมีเอฟเฟกต์แสงขึ้นมาแบบนี้ นะ เป็นแบบ เรียกว่าอะไรอันนี้มันจะเป็นแบบอารมณ์แบบ ล้ำยุคล้ำยุคหน่อยอนาคตอนาคตหน่อยนะ ที่เลเวลหกนะตัวนี้จะทำให้ปืน เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ย อัพขึ้นไปขั้นหนึ่งนะครับอย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาคือตัวโมเดลใหม่นะโมเดลใหม่ก็จะเป็นงูที่เป็นงูมากขึ้นอีกนะแล้วก็ได้ความสามารถพิเศษนะเขาเรียกว่าเป็น ability ของปืนแล้วกันนะปลดล็อก ability ปืนทำให้เพิ่มความเสียหายเมื่อโจมตีศัตรูจากด้านหลัง เวลาที่เราย่องไปหาศัตรู ยิงศัตรูจากด้านหลังหรือว่าเวลาที่ เขาจะ วิ่งหนีเรานะ เอ็ม พี สี่สิบ ตัวนี้เวลายิงศัตรูจากด้านหลังมันจะขึ้นไอคอนมา damage มันจะเพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้เราสามารถยิงศัตรูได้แรงขึ้นเหมือนเป็น damage ที่เพิ่มขึ้นไปอีกเพิ่มความแรงให้ตัว เอ็ม พี สี่สิบ ตัวนี้เข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ที่เลเวลเจ็ดนะครับตัวนี้ได้โมเดลใหม่นะก็คือความอลังการมากขึ้นแสงมันจะเพิ่มขึ้นเห็นปะ แล้วก็ท่าทางพิเศษนะเป็นท่าทางประจำปืน นี่ เรียก ปืนขึ้นมานะครับ อีกทีสิ พี่ขอแนะนำตามงบแล้วกัน นะถ้างบเราน้อยๆเราก็อัพแค่เลเวลสี่นะครับเลเวลสี่ก็ทำให้ปืนนี้มันดีมากๆแล้วนะดีที่สุดในเกมอะถ้างบเรามากหน่อยก็อัพเป็นเลเวลหกนะครับก็จะปลดล็อก ability เพิ่มความเก่งเข้าไปอีกส่วนเลเวลเจ็ดก็สำหรับคนรวยอะอยากโชว์ก็จัดไปเลเวลเจ็ดนะราคาหมดตู้เท่าไหร่นะต้องถามกันแน่นอนใช่ไหมไม่ในตู้สุ่มแปดทีเหมือนเดิมครับเก้า ยี่สิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า หนึ่ง เก้าเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้าหมดตู้เท่าเดิม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรเท่าเดิมแต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณโทรมาภายในสิบนาทีนี้หยอกนะไม่ต้องโทรมาแต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณเติมเงินภายในสองวันนี้นะครับเราจะมีโปรโมชั่นเติมเงินให้คุณด้วยนะก็คือในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก เสาร์อาทิตย์นี้นะครับน้องเข้าไปตรงหน้าเติมเงินตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ แล้วก็ รูปตรงนี้มันจะเปลี่ยนจากโจเซฟเนี่ยมันจะเป็น อ่าการเติมเงินแห่งความมืด น้องกดคลิกหนึ่งทีปั้ง มันจะสุ่ม อ่าโบนัสเติมเงินมาให้น้องนะครับโบนัสเติมเงินซึ่งโบนัสเติมเงินเนี่ยสูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไงหมายความว่าน้องเติมเงินเท่าไหร่ได้สองเท่า เติมหนึ่งร้อยเพชรได้สองร้อยเติมสามร้อยสิบได้หกร้อยยี่สิบ ห้าร้อยยี่สิบได้ หนึ่งพันสี่สิบ หนึ่งพันหกสิบ ได้ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ สองหนึ่งแปดศูนย์ก็ได้ สี่พันสามร้อยหกสิบ ห้าพันหกร้อยก็ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ แต่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับเตือนไว้ก่อนว่าได้ครั้งเดียวนะ ถ้าน้องได้โบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เติมร้อยหนึ่งก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะ คือน้องได้โบนัสเท่าไหร่อ่ะยังไงก็คุ้มถูกปะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น้องได้เพิ่มมาบางทีเราไม่ต้องแคร์ว่าเอ้ยพี่ผมได้โบนัสแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยไปไหม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไม่เอาอะ ถูกปะ นะผมได้โบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาสิรออะไรนะแล้ว ที่จะเตือนคือมันเติมได้แค่ครั้งเดียวนะครับหลังจากเติมครั้งนั้นไปโบนัสจะหายไปเพราะฉะนั้นเลือกดีๆนะครับ ถ้าเกิดน้องเลือกเติม ห้าพันหกร้อย เพชรสมมติว่าน้องได้โบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือกเติม ห้าพันหกร้อย เพชรน้องก็จะได้เป็นโบนัสอีก ห้าพันหกร้อย เพชรถูกปะ ถ้าเกิดน้องได้โบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องเติมหนึ่งร้อยเพชรน้องได้โบนัสแค่หนึ่งร้อยเพชร น้องคิดดูว่าเราเติมไหวเท่าไหร่นะครับบางคนบอกโอ้พี่อาร์ผมไม่มีหรอก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ผมมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าได้ไหมก็ได้เราก็เติมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าไปก็ไม่เป็นไรแค่พี่จะบอกว่ายิ่งเราเติมเยอะนะครับโบนัสที่เราได้มันก็ยิ่งเยอะ นะเพราะฉะนั้น เติมซะนะครับเติมเท่าไหร่แล้วแต่โบนัสเท่าไหร่ก็สมควรเติมนะ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ทั้งโปรโมชั่นเติมเงินแล้วก็ตัว Cobra เอ็ม พี สี่สิบ นะถ้าเกิดมี ตัวไหนจะกลับมาหรือมีโปรโมชั่นดีๆกลับมาเดี๋ยวมารีวิวให้ดูต่อนะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube เหมือนเดิมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย